ทั้งหมดจำนวนสี่แปดเล่มพร้อมบัตร เอ ที เอ็ม ยี่สิบหกใบจากการตรวจสอบพบว่าหนึ่งในสี่แปดเล่มนั้นนะครับถูกเปิดภายใต้ชื่อของคุณครับ และนายพนักงานพนักงานและข้อมูลว่านะครับ คุณได้ทำการขายตู้บัญชีเล่มดังกล่าวให้กับนายครับ ใช่หรือเปล่าครับที่เปิดภายใต้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณครับ สามหกศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์สี่ห้า เก้าเก้าห้าสาม ครับ คุณชำนาญครับคุณได้ทำการขายให้นายอภิรักษ์ไหมครับ
ไม่นะครับ
แล้วคุณทราบไหมล่ะครับว่าข้อมูลของคุณเนี่ยมันเกิดการรั่วไหลมาจากช่องทางไหนถึงมีคนอื่นหรือนายอภิรักษ์เนี่ยได้นำมาแอบอ้างเปิดบัญชีเล่มนี้ขึ้นมาครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับเนี่ยอุ๊ยแล้วผมต้องทำไงครับเนี่ย
อะไรนะครับผม
แล้วผมต้องทำไงเนี่ย
ถ้าคุณยืนยันว่าคุณไม่ได้กระทำผิดกล่าวตามที่ผมกล่าวหา สามารถเดินทางเข้ามาดูวัตถุหลักฐานตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบได้เลยครับ
ครับผม
ครับตอนนี้ก่อนหกโมงเย็นนะครับนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับคุณมาได้หรือเปล่าครับ
ครับได้ครับ กี่โมงนะครับ
ครับครับนะครับ
กี่โมงครับ
อะไรครับ
กี่โมงครับ
อะไรของคุณครับ อะไรครับเป็นบ้าอะไรครับ
เอา